ห้า อันดับโรงพยาบาลรัฐที่ดีที่สุดในไทย อันดับที่ ห้า โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่ เจ็ดร้อย เตียง ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล มุ่งเน้นคุณภาพบริการและความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ อันดับที่ สี่ โรงพยาบาลสงขลา จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลทั่วไปขนาด ห้าร้อยแปด เตียง ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พัฒนาการบริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ สาม โรงพยาบาลพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลหลักของจังหวัด เป็นโรงพยาบาลระดับภูมิภาค และยังเป็นศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษา รวมถึงเป็นโรงพยาบาลในเครือของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล อันดับที่ สอง โรงพยาบาลขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด หนึ่งพัน เตียง มีศูนย์ความเชี่ยวชาญระดับสูง ห้า สาขา อันดับที่ หนึ่ง โรงพยาบาลราชวิถี กรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลศูนย์วิชาการที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรมการแพทย์ มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ทันสมัย และบุคลากรผู้เชี่ยวชาญให้บริการครบทุกสาขาโรค และนี่คือ